ดูมากเลยอุ้ย ว้ายพี่ไมค์กับณนนท์
คุณจำตุ๊กตาเปลี่ยนหน้านั้นไม่ได้จริงๆหรอ
ฉันเป็นหมัมหมีนะนนท์แล้วก็ดูพี่ไมค์มาทุกเรื่องเลยที่เล่นเนี่ย
จำไม่ได้ แล้วก็ทิ้งไปเหอะ หมดเวลาแล้ว หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ
ว้าย เลยเหรอ
ฉันมาอยู่นี่ได้ไง อยากเข้ามาใกล้แล้วออกไปเลย
อุ้ย อ้าวทำไมอ่ะ
นี่คุณกับลูกสาวเล่นอะไรกับผมเนี่ย
ผมอยากให้คุณจีบลูกสาวผม ลูกสาวผมอ่ะมีคนเดียว แต่เธอมี ห้าบุคลิก
ฮะ อุ้ย อุ้ย
และทำให้ทั้งห้าบุคลิกเนี่ยรักคุณให้ได้
อุ้ยเป็นโรคหลายบุคลิกเหรอ
นะ
ความสัมพันธ์ ว้าย
ถ้าไม่ไหวก็บอก จะได้พอแค่นี้
อเวนเจอร์ชัด
เนอะ
ความเท่าเทียมในองค์กร หรือ equity theory มันเป็นสิ่งสำคัญในการทำงานร่วมกัน และอีกอย่าง ฉันไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงที่ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ชายอะ ขอถามอะไรซีเรียสได้ปะ
ก็
ในชิฟฟูไหนอะ
แล้วแต่ moment เลยใครขายอะไรมาเราเต็มใจซื้อหมดเลย
ทำถูกแล้ว
ถ้าใครเขาไม่รู้เนี่ย
ไหวพริบดี
เขาจะคิดว่าคุณบอกรักผมเลย
บอกรักเลยเหรอ ยิ่งใหญ่ไปปะ ซันกำลังเข้ามาในชีวิตของพวกเรา แล้วก็ทำให้ทุกอย่างวุ่นวาย เราปล่อยให้ซันเข้ามายุ่งไม่ได้หรอกนะ
ห้าคนนี่แหละที่เราต้องทำทุกวิถีทางให้เขามารักกู
อ่านชื่อไม่ทัน
มีอย่างที่ไหนลูกสาวตัวเองผิดปกติ
อุ้ยเสียงน้องเปา
เลยจ้างคนไปจีบให้หาย
อ๋อไม่ใช่น้องเปาฉันคิดว่าเสียงน้องเปาน้องหลุย
แล้วอย่างเรานี่เรียกว่าสนิทกันยัง
ลูกฉันก็เสียงคล้ายๆกันฉันนึกว่าน้องเปาตกใจหมดเลย
ลูกพี่คุณเจ๋งวัว ผมจะกลับมาจีบสายรุ้งอีกครั้ง คุณก็น่าจะโอเคไม่ใช่เหรอ
อุ้ยพี่จู
ถ้าสายรุ้งจะหายดี
เวรกรรมแห่งความรักอะ คุณเป็นคนยังไงกันแน่
ณนนท์ใส่แว่นนะแกบ้าไปแล้ว ลูกชายฉันกับแว่นเนี่ยใครสรรหาถูกต้องที่สุด I love a lot of you รักมากเธอ ชอบมากเลยตอนพี่ไมค์เล่นแม่นาคอะตอนแรกก็คือดูกะจอยๆสะดุกเอ้ยเล่นดีนี่ว่ะ หุย นี่น่าจะเป็นเรื่องชายหญิงเรื่องเดียวในในแปดเรื่องนี้ปะใช่ เป็นชายหญิงเรื่องเดียวในแปดเรื่องนี้ที่แบบหลุดมาถึงรอบนี้ได้น่าจะเพราะว่าฉันอะ ชอบณนนท์ฉันแบบว่าฉันตามณนนท์ตั้งแต่แบบน้อง น้องเล่นแบบไอ้อาร์กี้ดักลิงอะใช่ไหมที่เป็นน้องของมายอะนั่นแหละ แล้วเล่นคู่กับพี่มายซึ่งพี่มายเนี่ยเมื่อกี้ที่มันมีห้า character ใช่ปะก็น่าสนใจมากเลยอะ I love a lot of you ก็คือมีพี่ไมค์ เป็นโคลนนิ่ง <laughs> เป็นห้าบุคลิกภาพที่สุดท้ายแล้วอ่ะเราคิดว่าน่าจะ ศึกษาเรียนรู้เพื่อมัดรวบห้าบุคลิกภาพนี้ให้กลายเป็นคนคนเดียวกันในท้ายเรื่องอะนะ คิดว่าคิดว่าอย่างนั้นเออน่าสนใจมาก